คาถายันต์เกราะเพชร ประจำทิศใต้ ปิสัมละโลปุสัตพุทธ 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 บทนี้ชื่อ นารายณ์เกลื่อนสมุทร ประจำทักษิณทิศ ประจำวันพุธ กำลัง 17 สวด 17 จบ ใช้เสกภาวนา กันภูตผีปีศาจ เป่าพิษบาดแผล เมตตามหานิยม ปิสัมละโลปุสัตพุทธ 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 สาธุ สาธุ